สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องทัช เรซซิ่งครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการ ตั้งล้อซี่ลวดครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ จะเป็นขอบสิบเจ็ดหรือขอบสิบสี่ครับขอบสิบสี่ก็จะเป็นรถของพวกรถ automatic ครับ ที่เป็นล้อซี่ลวดครับหรือจะเป็นขอบสิบเจ็ดก็จะเป็นของพวก รถมีเกียร์ รถมีระบบใช้เกียร์ทั่วๆไปครับอย่างเพิ่ง อย่างเช่นพวกเวฟร้อยสิบไอครับอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การ ตั้งซี่ลวดให้มันตรงครับ แล้วก็ทำคล้ายๆกันครับ นี่ครับ เราก็เอาล้อมาครับ เอาล้อมาครับเราใส่ตรงที่ตั้งลวดซี่ลวดนี่ครับนี่ครับ แล้วเราก็หมุนเข้าไปครับเนี่ยหมุนเข้าไปหมุนให้มันได้กึ่งกลางครับ ไม่ต้องมีวิธีอะไรวิธีปิดตองอะไรมากมายครับ ยังไงก็ ตั้งล้อให้มันตรงๆก็พอครับแต่บางครั้งมันก็ จะตรงหรือไม่ตรงครับมันก็อยู่ที่ว่าเป็นล้อมือหนึ่งหรือล้อมือสองครับ ถ้าเกิดว่าเป็นล้อมือสอง ล้อมือสองก็ตามสภาพไปครับส่วนล้อมือหนึ่งก็ต้องแล้วแต่เกรดครับแล้วแต่เกรด ถ้าเกรดดีหน่อยก็ ตั้งตรงง่ายครับ นี่ครับ เวลา ก่อนที่เราจะขายตั้งครับนี่เราต้องล็อก ล็อกตัวหมุนตัวนี้ครับหมุนตัวล้อเนี่ยครับให้มันแน่นครับซ้ายฝา แล้วก็ เอามือครับหมุนซี่ลวดเข้าไปครับ หมุนซี่ลวดเข้าไป ทุกเส้นครับให้ให้ใกล้ๆสุดเกลียวครับให้มันเหมือนกันทุกเส้นครับนี่ครับ ครับ นี่ครับ แล้วก็ เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยครับนี่ผมหมุนนะครับ หมุนไล่ๆไปครับ นี่ครับ แล้วก็เราก็จะมาตั้งตัวนี้ครับตัวนี้ยังไงก็ ก่อนจะตั้งล้อซี่ลวดครับเราก็ต้องมี นี่ครับ กุญแจครับกุญแจ กุญแจตั้งซี่ลวดครับนี่ครับอย่างนี้ครับ นี่ครับแล้วก็เราก็ปรับตัวตั้งครับเราก็ต้องมารู้ครับว่าอ่า ตัวตั้งซี่ลวดเนี่ยครับมันมันใช้ยังไงมั่งครับ ไอ้ตรงนี้ครับเนี่ยผมชี้ดูครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับตรงเนี้ยตรงเนี้ย ที่ผมชี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยคือ สำหรับหมุนตั้งมาให้ล้อมัน เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาครับเนี่ย ให้ล้อมันเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาตัวนี้เราก็หมุนเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ที่มือผมชี้เข้าไปนะตัวนี้คือดันเข้าไปอย่างนี้ครับ ดันเข้าไปคือจะตั้งไม่ให้มันโยนครับไม่ให้ล้อมันโยนครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะตั้งไขดูครับ นี่ครับเราต้องแจครับเราก็ นี่ครับ นี่ครับหมุนลงไปครับ หมุนอย่างเงี้ยให้ให้ให้ครบรอบอะครับ ก็ผมก็จะอธิบายพอคร่าวๆนะครับพอคร่าวๆ นี่ครับว่าวิธีการ ทำ เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ครับว่าขั้นตอนแรกๆที่ที่เราทำเราทำกันยังไงครับ ส่วนจะทำดีหรือไม่ดี ก็อยู่ที่ตัวเราแหละครับ ครับอะไรไม่ดีเราก็ทำให้มันดีครับ เดี๋ยวมันก็ดีเองครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ทันเดซซิ่งด้วยครับ หรือ เพจมอเตอร์ไซค์มือสองราชบุรีบายทันเดซซิ่งครับ ร้านผมเองครับก็มีมอเตอร์ไซค์มือสอง พร้อมใช้งานครับ หรือจะเข้าไปเที่ยวชมช่อง YouTube ทันเดซซิ่งครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ นี่ครับล้อไข่นะครับ เราก็ตั้งไปเรื่อยๆครับตั้งตั้งไปเรื่อยๆแล้วก็ หายไปเรื่อยครับเราค่อยๆไล่ไปครับไม่ต้องรีบร้อน นี่ครับ ก็อย่างที่บอกครับ ก็คือ ครับเราจะเกิดว่าเอาท่านี้ครับท่านี้จะได้เห็นด้านข้างครับ เนี่ย เนี่ยครับเราก็ ขายไล่ไล่ไล่ไปครับไล่ไล่ไปให้ให้ ให้สุดของมันนะครับ แล้วเราก็ส่วนตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้ เนี่ยครับ ด้านข้างผมตัวนี้สมมติว่าเราหมุนล้อไปครับล้อมันยังยังเลี้ยวไปทางซ้ายทางขวานะครับเราก็ขายตัวด้านข้างเนี่ยครับ อ่าเบี้ยว เบี้ยวไปทางขวาเราก็ขายทางซ้ายเบี้ยวทางซ้ายขายทางขวาครับ ตัวในตัวหลังเนี่ยครับ ถ้าล้อมันโยนครับเราก็ดันตรงนี้เข้าไปแล้วขายครับ ก็คือผมว่าอธิบายให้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 พอรู้นะครับ ยังไงก็เราก็ ก็ต้องไปศึกษาเอานะครับเพราะว่าวิชาช่างครับมันก็ มีหลายแบบครับ ครับสวัสดีครับ